สวัสดีค่ะ พลอยนิสา แฟมิลี่รายงานตัวคือเก่าเด้อค่ะ เสียงแหบเลย <coughs> เสียงพี่พลอยแหบ มื้อนี้ก็มานั่งคุยกันคือเก่าเนาะ <coughs> มาเช้านี้มาเช้านี้พี่พลอยเห็นน้องหลาในนั่งเครื่องไปเวียง ไปเวียงจันทน์สิไปธุระอีหยังสักอย่างหนึ่งแหละเนาะไปเที่ยวหรือว่าไปจังไสเนาะพี่พลอยว่า ไปเที่ยวหรือว่าไปธุระหรือว่าเรื่องอหย่างสักอย่างหนึ่งแหละจึงได้ไป แต่ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะบ่เป็นหยังให้น้องเขาไปพักผ่อนว่าแต่เดี๋ยวให้บอกว่าเดี๋ยวสายสายฝนมาหับว่าแต่เดี๋ยว เดี๋ยวสายฝนที่ลงมาหับว่าแต่เดี๋ยวว่าแต่ <coughs> เสียงพี่พลอยแหบอยู่เลยมื้อนี้พี่พลอยบ่ค่อยสบายอีหลีนะนี่เสียงฟ้าก็คลื่นคลื่นแห้งแห้ง ก็พยายามติดตามข่าวของน้องเขามาเช้านี้พี่พลอยก็พยายามเบิ่งเบิ่งแต่ว่ามาเช้านี้มาเช้าน้องก็บ่ได้ไปทำบุญเนาะบ่เห็นบ่เห็นน้องมาเช้า <coughs> เห็นแต่แม่สุผู้เดียว แล้วพอตอนช่วงสายๆเห็นน้องเขาทำคลิปก็บอกว่าน้องนั่งเครื่องไปเวียงจันทน์มาแต่เด็ก ไป จักว่าจะไปไปไสเนาะเห็นบอกว่าไอ้ไอ้สายฝนมาหับว่าแต่เด็ก อืมคงจะมีธุระกันแหละเนาะคงจะมีธุระอีหยังสักอย่างนึงแหละเพราะว่าเห็นว่าตอนแรกนี่ว่าที่มีอ่าคอนเสิร์ตกลุ่มเปิดอยู่บ้านแต่ก็ยังบ่แน่ใจว่าที่มีบ่เนาะเพราะว่าน้องเขาก็บ่ได้เว้าเนาะ เพราะว่าก็ดีคือกันล่ะถ้าเกิดว่าถ้าน้องเขาบ่ แรงนี่บ่มีนะ บ่มีคอนเสิร์ตนะแรงนี่นะบ่เขาบ่เป็นหยังเพราะว่าจะได้เก็บเสียงไว้เนาะให้น้องเขาเก็บเสียงไว้เพราะว่าน้องเขากำลังจะเข้าห้องอัดอยู่เนาะ เข้าห้องอัดนี่มันมันต้องเป๊ะเป๊ะได้เสียงก็ต้องเป๊ะ ค่ะพี่พลอยก็คิดว่าก็บ่อยากให้น้องเขามาอ่าจัดคอนเสิร์ตอีหยังแล้วเนาะเพราะว่าน้องต้องใส่เสียงหลายเนาะพี่พลอยว่าอันนี้มันก็ใกล้ๆมาแล้วเนาะพี่พลอยว่า บ่ต้องให้มาบ่จะเฝ้าเฮ็ดนะนะ อันนี้น้องอาจจะไปพักผ่อนก็แบบญาติหรือว่าหมู่ฝูงนั่นแหละคู่หมู่ฝูงนั่นนะทางอาจจะอยู่ปุ่นน่ะ ไปพักผ่อนเนาะแต่ว่าน้องไปก็ไปก็บ่ได้เอ่ยเนาะแต่ว่าแม่ตุไปนำบ่วูก็บ่น้องก็บ่ได้เอ่ยเนาะน้องก็ทำคลิปอยู่สนามบิน <laughs> ตอนที่ว่าอยู่สนามบิน <laughs> ขึ้นเครื่องครั้งแรกก็จะได้เห็นว่า ขึ้นเครื่องครั้งแรกนะ ดีแล้วล่ะให้เพิ่นไปพักผ่อนมากไปหาหมู่หาฝูงเขาคงจะมีการคุยอีหยังกันนั่นล่ะ แล้วก็พูดถึงเรื่องเพลงน้องนี่ก็ใกล้ๆกันมาแล้วล่ะใกล้ใกล้มาแล้วล่ะ ใกล้ใกล้มาแล้วล่ะเรื่องเพลงน้องแต่ว่าพี่พลอยแบบว่าก็ยังแบบว่าก็ยังงงอยู่ว่าแลงนี้สิมีบ่น้อสิมีคอนเสิร์ตอยู่กลุ่มปิดบ่เนาะแต่พี่พลอยว่าบ่น่ามีอ่ะถ้าบ่น่ามีเดี๋ยวให้เบิ่งแต่ว่าเดี๋ยวน้องเขาก็ต้องแจ้งแจ้งข่าวเพราะว่าน้องเขาเดินทางไปหาสายฝนเนาะสายฝนมารับเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ไปไล่ตัวกันอยู่พุ่นล่ะ เขาไปไล่ตัวกันอยู่เวียงจันทน์นี่แหละว่าจังใดจังใดเดี๋ยวเดี๋ยวพวกตัวค่อยติดตามเนาะคอยฟังข่าวเนาะพี่พลอยก็เป็นห่วงน้องๆเขาจังซี่นะ เป็นห่วงน้องเขาว่าเออจะไปจังใดมือมือนึงพี่พลอยขอให้ได้ได้ยินข่าวน้องแน่มาสาวเห็นน้องทำคลิปโอ้ยตกใจเออที่แรกว่าเดินทางไปไหนเนาะที่ที่แรกเขาบ่เข้าใจ เขาบอกว่าเออเดินทางไปเวียงจันทน์มาแต่เด็กดีแล้วล่ะดีแล้วให้น้องเขาไปพักผ่อนเขาไปพักผ่อนหรือว่าไปทำบุญหรือว่าไปหาญาติอหย่างสักอย่างน่ะพี่พลอยว่า คงจะมีอ่าธุระอหย่างสักอย่างเนี่ย แล้วเขาก็ถามเพื่อนๆก็ถามมาหลายๆคนว่าตกลงแลงนี้มีอ่า คอนเสิร์ตกลุ่มปิดอยู่บ้านบ่เตี่ยนะ ก็บ่น่ามีเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าเดี๋ยวเบิ่งมื้อนี้ก่อนว่าเบิ่งช่วงแลงๆช่วงสองทุ่มอหย่างประมาณนี้นะ อ่าเดี๋ยวพี่พลอยว่ามันก็บ่ไกลเท่าใดนั่งเครื่องไปนั่งเครื่องไปก็อยู่ในประเทศเนาะก็ประมาณ บ่ไกลเท่าใดแต่พี่พลอยว่าแล้วที่นี่พี่พลอยก็อยากจะ เดี๋ยวน้องเขาก็คงจะไปไล่โต๊ดกันอยู่พุ่นนะพี่พลอยว่าเรา เอฟ ซี ทุกคนก็พยายามพยายามเบิ่งอยู่พยายามฟังอยู่ไอ้พวกก็โอ้ยไอ้พวกก็ อืมไอ้พวกสร้างว่าก็สร้างว่าหลายนั่นมันหลอกอีกแล้วว่าซั่นเด็กมันหลอกอีกแล้วว่าที่มีคอนเสิร์ตมันบ่ได้เกี่ยวกันเลยหลอกบ่หลอกนี่ก็ได้มันบ่ได้เกี่ยวกันเลยเด้นะเพราะว่าน้องเขาก็บ่ได้หลอกอีหยังแล้วคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตแบบนี้มันก็ยังบ่ได้อีหยังนักหนานะนะยังบ่ได้อีแบบ คอนเสิร์ตแบบคล้ายๆว่าซ้อมเสียงนั่นเสียงซื่อๆนะมันก็ยังบ่มีหยังแต่ว่าดีแล้วล่ะที่น้องเขาบ่บ่ได้ไล่เนาะบ่ได้บ่ได้ไล่คืนนี้นะคุมเปิดนะ ให้น้องเขาพักเสียงพักอีหยังสินะแล้วเพราะว่าน้องเขาก็ใกล้ที่อัดเสียงอัดเพลงมาแล้วแล้วที่นี่จะเกิดว่าถ้าน้องเขาใส่เสียงหลายเนี่ยเดี๋ยวเสียงมันสิหายมันต้องเป๊ะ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 เด้อล่ะพี่พลอยว่ามันต้องเป๊ะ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 เด้อล่ะเพราะว่าใส่เสียงไหนจะต้องจำเนื้อให้ได้ไหนจะต้องอหย่างทำทำน้องนี่นะพี่พลอยว่า ดีแล้วล่ะมื้อนี้ถ้าเขาถ้าเขาบ่บ่บ่มีก็บ่เป็นหยังพี่พลอยว่านะแล้ว เอฟ ซี ทุกคนก็เข้าใจแต่ว่าหน่อยคนที่เอามาเว้าอยู่นั่นเดี๋ยวก็สิว่าเอาอีกแล้วก็สิมาว่ามาหลอกเขาอีกแล้วนะโอ้ยอย่าไปเว้าจังซั่นอย่าไปเว้าซั่นเอ่อตัวมองโลกในแง่ดีเนาะน้องเขาก็บ่มีหยังดอกคิดว่านะตัวมองโลกในแง่ดีเนาะตัวอย่าไปอย่าไปว่ากันอย่าไปตั้งกันจังซี่นะอย่าไปเที่ยวว่าเที่ยวหยังกันตั้งกันจังซี่นะพี่พลอยก็บ่ค่อยอยากให้มาตั้งกันอิหยังกันแล้วเนาะเป็นกำลังใจให้กันเออต่างต่างคนต่างแยกมาแล้วเนาะน้องเขาก็มาทั้งนี้แล้วอ่ะทั้งเพิ่นทั้งเพิ่นเพิ่นก็อยู่ทั้งเพิ่นแล้วจังซี่นะก็บ่มีอิหยังก็อย่าไปว่ากันเนาะอ่าทั้งที่ว่าเมื่อคืนนี่วงเพิ่นพี่พลอยก็เข้าไปเบิ่งอยู่เด้คนหลายอยู่เมื่อคืนนี่ อ่าทั้งทั้งวงเพิ่นน่ะนะเนาะวงวงวงหลักน่ะเนาะอ่า อ่าคนหลายอยู่เมื่อคืนนี่ช่วงเต้ยล้าตอนตีสี่นะพี่พลอยเขาไปเบิ่งกับคนหลายอยู่เมื่อคืนนี่ก็โอเคอยู่ละเมื่อคืนนี่นะแต่ว่าเรื่องผลงานบ่ต้องเว้าดอกเพราะว่าเขาดีอยู่แล้วผลงานเขาน่ะเพราะว่าเบิ่งกันมาแล้วเนาะชมกันมาแล้วเบิ่งมาแล้วเขาดีอยู่แล้วเพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็เลยดีใจก็เขาเพิ่นนะเห็นว่าคนหลายอยู่สงสารน้องๆก็เนาะน้องๆก็ดีใจกันหลายคนเมื่อคืนนี่นะ พี่พลอยเบิ่งเบิ่งอยู่เนาะน้องๆหลายๆคนน้องๆทั้งทั้งวงอ่ะล่ะก็ดีใจกันหลายเมื่อคืนนี่ที่ว่าได้เล่นได้หยังได้หยังฝนก็บ่ตกแล้วคนก็หลายอยู่เมื่อคืนนี่พี่พลอยก็เข้าไปเบิ่งอยู่เนาะโอ้ยแบบว่ามันก็มันก็บ่บ่ได้บ่ได้เกลียดได้ซังอีหยังกันดอกก็ยังว่าพอเวลาเขามีงานพี่พลอยก็เข้าไปเบิ่งอยู่ หวังว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี หลายคนก็ต้องเข้าไปเบิ่งคือกันนั่นล่ะก็บ่ได้เกลียดได้ซังกันพี่พลอยก็บ่เคยซังเคยอีหยังได้ล่ะพี่พลอยก็เคยเว้ามาตลอด เอาที่ว่าต่างว่าต่างคนต่างจบไปแล้วทางนี้ก็จบแล้วน้องเขาก็บ่มาอยู่แล้วน้องเขาก็กลับไปอยู่ทางฝั่งเขาเขาก็จะมีผลงานของเขาก็ต่างคนต่างบ่ว่ากันเนาะ ทางนี้ทางนี้ก็คือว่าก็เป็นกำลังใจกันคือเก่านั่นล่ะแต่ เอฟ ซี ทุกคนน่ะใจใจจะเข้าไปก็เข้าไปคือเก่านั่นล่ะก็บ่ได้มีหยัง ฮักแพงกันคือเก่าอย่าไปเกลียดอย่าไปซังกันโอ้ยอย่าไปเกลียดไปซังเรื่องแบบนี้เรื่องมันจบแล้วนะมันจบไปแล้ว น้องเขาก็ออกมาแล้วเอามันก็บรรยูนกันบ่ได้แล้วก็จบมันตัวเนาะอ่าทางคุณเขาก็มีงานดีแล้วตัวเมื่อคืนนี่พี่ป้อยก็ดีใจนำดีใจนะว่าเพิ่นมีงานอย่างที่นะแล้วน้องๆเขาก็ได้มีงานมีอย่างเนาะเขาจะได้มีเงินมีทองเนาะ ว่าหลายๆคนเขาก็ยังลำบากอยู่เนาะยังตั้งโตตั้งหยังกันบ่ได้อย่างที่นะพี่ป้อยก็ดีใจนำได้เมื่อคืนนี่นะดีใจนะมันบ่มีฝนแล้วก็คนหลายเมื่อคืนนี่คนโอเคอยู่ก็ดีใจนำเนาะ ตอนเช้าพี่พลอยก็เบิ่งข่าวเปิดมาก็เห็นแล้วเนาะเออก็ดีใจนำตั้งแต่เช้าแล้ว แต่พอจักหน่อยนึง พออีกอีกจักหน่อยนึงเอาก็เบิ่งมาอ้าวน้องเห็นน้องลาโอ้น้องลาก็บ่ตรงข่าวตรงอหย่างซากเทื่อแบบว่าเป็นจังไดเนาะเป็นอันนี้จะเป็นจังไดพี่พลอยก็ไปตั้งแต่เช้า เข้าไปแต่เช้าก็บ่มีพอสวยๆบอกว่าไปเวียงจันทน์ว่าซั่นเด้กำลังจะเดินทางไปเวียงจันทน์ว่าซั่นเด้อ่านั่งเครื่องไปไอ้นั่งเครื่องครั้งแรกด้วยว่าซั่นเด้ <laughs> ย่านก็ย่านว่าซั่นเด้ แล้วก็ เห็ <coughs> นบอกว่าไอ้ฝนที่มาหาที่สนามบินว่าซั่นเด้ <coughs> อืมแล้วก็ขอให้น้องเดินทางด้วยความปลอดภัยเนาะอ่ามีอีหยังก็คงเดี๋ยวไว้ตอนแรงๆเดี๋ยวคิดว่าไปถึงสายฝนแล้วเดี๋ยวก็คงไล่กันนะคอยฟังเถอะเดี๋ยวก็มีการไล่สดกันแล้วตัวก็สิฮู้ว่าจังใดจังใดเนาะอ่าแรงนี่บางคนเขาก็รออยู่หลายคนว่าอยากจะมีคอนเสิร์ตแต่บ่มีก็บ่เป็นหยังเนาะตัวก็ติดตามคือเก่านั่นล่ะน้องก็บ่มีคอนเสิร์ตบ่มีหยังก็บ่เป็นหยังตัวก็ติดตามคือเก่าน่ะรอๆได้เนาะ รอๆกันนะติรอๆแดงสินะ บ่เป็นหยังดอกเพราะว่าเก็บเสียงเก็บไปหยังไปเพราะว่าใกล้สิเข้าห้องอัดแล้ว โตต้องเสียงต้องเป๊ะ จังซี่นะเนื้อต้องจำได้จังซี่นะให้น้องเขาพักผ่อนให้เต็มที่ก่อนที่เขาห้องอัดเนาะอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังค่ะพี่พลอยก็มาอยากมาเว้าให้ เอฟ ซี ฟังเพื่อนๆฟังเนาะเพื่อนๆทุกคนฟังเนาะว่าก็อย่าไปเกลียดอย่าชังกันเลยก็ยังเป็นกำลังใจคือเก่าน้องคำหล้า เอฟ ซี ก็เป็นกำลังใจให้น้องคำหล้าทั้งพี่ทั้งวงหลักเพิ่นเพิ่นก็ได้เล่นได้อีหยังเนาะก็เป็นกำลังใจคือเก่าพี่พลอยก็หวังว่า เอฟ ซี ทุกคนก็เข้าไปเป็นกำลังใจนะนะเตือโลดบ่มีใครจะซังกันดอกใดก็เข้าไปเบิ่งเขาคือเก่านั่นล่ะพี่พลอยก็สิคือเก่าน่ะบ่เป็นหยังจังซี่นะตัวแยกแยะให้เป็นเนาะอย่าไปเกลียดอย่าไปซังกันจังซี่นะพี่พลอยก็บ่เคยเว้าเด้อดอกว่าพี่พลอยซังน่ะพี่พลอยบ่เคยเว้าเด้อว่าซังพี่พลอยบ่เคยซังแต่พี่พลอยแบบมันจุกอยู่น้อยๆเท่านั้นน่ะแล้วตัวก็มีแบบว่า ตัวก็มีความคิดของตัวมาอีกอีกอย่างหนึ่งเนาะแต่ก็บ่ได้เกลียดได้ซังคือเก่าน่ะ ทุกคนหลายๆ เอฟ ซี หลายๆคนที่คิดคือพี่พลอยได้นี่ ว่าบ่ได้เกลียดได้ซังอีหยังก็สงสารก็คือเก่าสงสารน้องๆสงสารหลายๆคนเนาะสงสารทั้งวงน่ะพี่พลอยว่า ถ้าเกิดถ้าวงวงก็ไปได้สวยเนาะเมื่อคืนนี่มีมีมี มีลูกเอยมีอย่างน่ะมีแบบคนหลายเมื่อคืนนี่น่ะพี่พลอยก็ดีใจน้ำกันยังว่าอยู่ดีใจน้ำว่าเมื่อคืนนี่เห็นเต้ยลากันตอนตีสี่ว่าจะเห็นทุกคนหน้าตาเตาะไซกันจังซี่น่ะพี่พลอยก็ดีใจน้ำเนาะ ถ้าคลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะกี่นาทีแล้วเนาะนะพี่พลอยก็บ่ได้เบิ่งจักเบิ่งมันเบิ่งบ่ค่อยได้สิบนาทีละ คลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าค่ะอย่าเกลียดอย่าซังกันเนาะคนโตเนาะอ่าต่างคนต่างแยกออกมาแล้วก็บ่มีอีหยังสิแยกออกมาแล้วก็ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างหยังอย่าไปว่ากันเนาะค่ะฮักแพงกันคือเก่านั่นล่ะเนาะ ค่ะคลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ